สวัสดีครับ เพื่อให้เข้าใจการใช้งานระบบของนิทรรศการการศึกษาไต้หวัน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออนไลน์มากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเราต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นลงชื่อเข้าใช้โดยใส่ Username และ Password ที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้ จึงจะเข้าสู่หน้างานนิทรรศการ เมื่อเข้าสู่หน้านิทรรศการแล้วจะพบกล่อง Yes หรือ No ที่ปรากฏขึ้นมา คือการเลือกระบบการทำงานของวิดีโอและเสียงภายในงาน ห้องนี้เรียกว่าห้อง Lobby โดยจะมีแถบข้างบนทั้งหมด ห้า ปุ่ม เพื่อดูรายละเอียดการจัดงาน กำหนดการ และข้อมูลทุนการศึกษาไต้หวัน ส่วนกลางห้อง Lobby จะมีประตูหลัก สาม ประตูเพื่อเข้าชมกิจกรรมต่างๆ โดยห้องแรกห้อง Auditorium จะเป็นกิจกรรมไลฟ์สดแนะนำมหาวิทยาลัย ศูนย์ภาษาที่เข้าร่วมงาน และกิจกรรมแชร์ประสบการณ์การยื่นสมัครทุนต่างๆของไต้หวัน หากต้องการทราบกำหนดการของกิจกรรมภายในห้อง Auditorium สามารถคลิกที่ปุ่ม Agenda ที่อยู่หน้าห้องเพื่อดูกิจกรรมที่จัดในแต่ละวันได้ ห้องตรงกลางเรียกว่า Main Hall ภายใน Main Hall จะมีบูธของมหาวิทยาลัยและศูนย์ภาษาต่างๆ ห้องสุดท้ายคือห้อง University in Taiwan ห้องนี้จะเป็นทางลัดสำหรับการเข้าสู่บูธต่างๆ หากเราต้องการทราบว่าแต่ละมหาวิทยาลัยและศูนย์ภาษาแต่ละแห่งตั้งอยู่ที่โซนไหน หรือหมายเลขใด สามารถกดปุ่ม University ที่ตั้งอยู่หน้าห้อง โดยสามารถซูมเพื่อขยายตัวอักษรให้ชัดเจนได้ ปุ่มถัดมาคือ Information ตรงกลางห้อง Lobby จะเป็นข้อมูลการจัดงานและเว็บไซต์ของหน่วยงานผู้จัดงาน และสนับสนุนการจัดงาน ในส่วนของด้านล่างจอจะมีทั้งหมด สี่ ปุ่ม สัญลักษณ์ลำโพงเพื่อเปิดและปิดเสียงภายในงาน ปุ่ม Lobby เพื่อเข้าสู่ห้อง Lobby ปุ่ม Main Hall เพื่อเข้าสู่ Main Hall เพื่อชมบูธต่างๆ และปุ่มสุดท้าย Contact Taiwan Education Center เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ศูนย์แนะแนวการศึกษาไต้หวัน โดยทั้ง สี่ ปุ่มนี้จะอยู่บนหน้าจอเสมอและเข้าได้จากทุกห้องในงาน